เอาละครับมาเล่กันโต้ที่มูลนิธิท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะครับก็มีการจัดอุปสมบทหมู่นะครับอุทิศส่วนกุศลแด่สองวีรสตรีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นกันครับ บรรยากาศที่วัดเทพวนารามเรือมานิกนะครับอยู่ตำบลศรีสุนทรอำเภอท่าล่างจังหวัดภูเก็ตนะครับนะมีพ่อแม่ผู้ปกครองและก็ญาติได้รวมกันปลงผมเจ้านะเนี่ยสามสิบสามนะครับในการบรรพชาอุปสมบทหมู่อุทิศส่วนกุศลแด่บรรพชนผู้กล้าเมืองทะล่างโดยมีพระครูพรหมประภัทรเจ้าอาวาสวัดเทพวนารามเจ้าคณะอำเภอทะล่างนะครับและก็นายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานซึ่งทางมูลนิธิเนี่ยนะครับได้จัดขึ้นกับเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่สองวีรสตรีผู้กล้านะครับก็คือท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรครับ
ค่ะรวมทั้งเป็นการเชิดชูเกียรติประวัติท่านผู้ยิ่งจันทร์กับคุณมุกนะคะหรือว่าท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรค่ะให้คนรุ่นหลังได้มีการตระหนักถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของบรรพชนที่ได้มีการเสียสละเลือดเนื้อแล้วก็ชีวิตในการปกป้องรักษาแผ่นดินเอาไว้ให้ลูกหลานจนถึงทุกวันนี้ค่ะอีกทางยังเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทั้งนี้พระนวกะทั้งสามสิบสามรูปก็คือพระบวชไม่นะคะพี่เบาเกลี้ยงก็จะมีการศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็มีการฝึกปฏิบัติพัฒนาจิตที่วัดเทวนารามตำบลศรีสุนทรอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตเป็นเวลาทั้งหมดสิบห้าวันค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันแรกค่ะ
อืม
ตั้งใจบวชให้พ่อแม่แล้วก็ ทุกปัญหาครับคือรู้สึกโล่งใจ
ผมตั้งใจว่าบวชได้ย่ามุกยาจันทร์ครับ แล้วก็ได้มีความสุขและผมก็จะปฏิบัติธรรมในสิบห้าวันนี้ให้ดีที่สุดครับ